ครับอยู่กับท่านดรภัทรพลบัญชาจารุรัตน์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลกุจิกครับวันนี้โอกาสดีนะครับวันครบรอบการก่อตั้งโรงเรียนกุจิกวิทยาครบ สี่สิบแปด ปีให้ท่านกล่าวแสดงความยินดีกับกุจิกที่ ได้สร้างคุณภาพของเด็กนะครับ มา สี่สิบแปด ปีแล้วครับเชิญครับท่านครับ
ครับต้องขอบคุณทางทางเพจสูงเนินบ้านฉันนะครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆกับเราต้องนำเรียนครับว่าการครบรอบ สี่สิบแปด ปีของโรงเรียนกุจิวิทยาเนี่ย ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันที่ พวกเราชาวกุจิตลอดจนศิษย์เก่าคณะคุณครูครูบาอาจารย์นักศึกษาปัจจุบันเนี่ยรอคอยนะครับเนื่องจากว่าอายุ สี่สิบแปด ปีเนี่ยถ้าเทียบกับคนแล้วก็เป็นคนวัยทำงานคนที่กำลังสร้างคุณภาพสร้างคนนะครับตามปณิธานที่ก่อตั้งโรงเรียนแต่แรกโรงเรียนกุจิวิทยานะครับประกอบด้วยบุคลากรหลากหลายเป็นโรงเรียนที่รับใช้ชุมชนสร้างคนคุณภาพนะครับเราอาจจะไม่ใช่โรงเรียนดังๆแบบในเมืองแต่เชื่อว่าในเขตนี้เราก็มีความสุขในแบบเราสร้างคนในแบบของเราเราได้ความร่วมมือความดูแลจากเครือข่ายพี่น้องประชาชนเยอะมากเรามีมูลนิธิจิรชนอนุสรณ์ครับตามปณิธานของคุณบุญเคียงจิรชนที่ก่อตั้งมูลนิธิให้ทุนการศึกษาให้ทุนเรียนดีให้ทุนอาหารกลางวันแล้วก็สนับสนุนเด็กๆมาเนี่ยเป็นระยะเวลายาวนานมากนะครับก็เชื่อว่าเด็กหลายคนเนี่ยได้รับสิ่งดีๆจากที่นี่แล้วก็ได้ศิษย์เก่าได้ครูบาอาจารย์เก่าได้ชุมชนแล้วก็ได้คณะครูปัจจุบันนะครับก็ทำให้หลายอย่างของเราเนี่ยครบองค์ประกอบนะครับแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยเราก็ยังอยากจะได้ คำแนะนำเพิ่มอยากจะได้ อยากได้ตัวชี้วัดดีๆจากจากพี่น้องประชาชนที่บอกว่ากุจิกเนี่ยควรจะต้องทำยังไงซึ่งวันนี้อยู่ภายใต้การดูแลของท่านผอ.นะครับดร.รุ่งอรุณ บวรชัยเดชที่ที่มาช่วยทำให้หลายอย่างมีชีวิตชีวาหลายอย่างมีความกระชับมากขึ้นนะครับก็เป็นถือว่าการครบรอบ สี่สิบแปด ปีของโรงเรียนกุจิกวิทยาวันนี้ก็เป็นความยินดีของพวกเราทุกคนนะครับที่จะทำให้บ้านของเราแล้วก็โรงเรียนของเราต่อจนชุมชนของเราเนี่ยมีความสุขและก็สร้างเด็กสร้างคนคุณภาพอย่างอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
ครับอยากให้ผอ.นะครับกล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับมามอบทุนการศึกษาให้เด็กและร่วมกิจกรรมดีๆของโรงเรียนของเราครับ
ค่ะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะในนามตัวแทนของโรงเรียนกุจิกวิทยานะคะก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่มีจิตเมตตาแล้วก็บริจาค ทุนเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในวันนี้นะคะคงจะไม่มีอะไรที่จะมอบให้ท่านนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วถ้าท่านมีข้อเสนอแนะอย่างไรนะคะแนะนำที่ทางโรงเรียนได้นะคะขอบพระคุณค่ะ
วันนี้เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับผอ.
ค่ะตั้งแต่ตอนเช้านะคะเราก็เริ่มเลยอันดับแรกนะคะวันนี้วันเกิดโรงเรียนเราในคนไทยนะคะก็จะ มีการทำบุญนะคะทำบุญทำทำบุญ เลี้ยงพระแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็เข้าสู่ในเรื่องของพิธีการซึ่งในพิธีการของเราเนี่ยเราก็จะเริ่มจาก มีการแสดงจากน้องๆนะคะโรงเรียนกุจิกวิทยาก็คือการแสดงดนตรีแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีการก็คือในช่วงของการรับมอบทุนและก็มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
กราบขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มาเลี้ยงอาหารพวกเราในวันครบรอบ
ขอขอบคุณ ศิษย์เก่านะคะที่มาร่วม
โรงเรียนสี่สิบแปด
ทำซุ้มอาหารบริจาคอาหารให้กับน้อง
ปีในวันนี้ค่ะ
สุนันท์บ้านฉันครับอยู่บรรยากาศงานครบรอบ สี่สิบแปด ปี การก่อตั้งโรงเรียนกุจิกนะครับ วันนี้ทางผู้ใหญ่ใจดีก็มีอาหารมาให้เด็กๆนะครับได้รับประทานกันนะครับ
อ๋อเคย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 
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสทโอวันนี้ไอศครีมมาเลี้ยงน้องๆนะครับสุนันท์บ้านฉันนะครับเก็บบรรยากาศงานครบรอบ สี่สิบแปด ปีโรงเรียนกุจิกวิทยานะครับ
อันนี้ก็เรียกว่า แล้วก็วานิลาเอาเปลี่ยนวานิลาหนึ่งใช่ไหม
วันนี้สท นำอะไรมาครับสทโอครับ
เอาไอติมครับไอติมกับไอติมครับ
ไอ ไอติมมาเลี้ยงน้องๆนะ
เป็นของน้องน้องสาว ครับเอามา
ครับผม ขึ้นหน้าขึ้นตานะครับข้าวทอดกุจิกนะครับผู้ใหญ่ใจดี สมเด็จบ้านฉันครับเก็บบรรยากาศงานครบรอบ สี่สิบแปด ปีโรงเรียนกุจิกวิทยาแม่ค้าใจดีมีแต่งามๆนะครับคนใจดีด้วย สมเด็จบ้านฉันครับอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีนะครับวันนี้ทำข้าวทอดมาเลี้ยงลูกๆนะครับโรงเรียนกุจิกวิทยานะครับ แล้วก็มีแต่คนงามๆน้ำใจดีครับ ไปอุดหนุนด้วยนะครับร้านไอติมใจดีนะครับมาเลี้ยงน้องๆนะครับ